สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลี้ยงนกทานะครับ วันนี้ก็มีลูกค้าจากสวรรณเขตนะครับ ประเทศลาวนะครับได้มาโทรมาสั่งจองนะครับ เครื่องแมกนัม RT 155 พัดนะครับ เป็นรุ่นไดสตาร์ทครับผม นี่ครับ เตรียมจัดส่งสวรรณเขตนะครับ ลูกค้านี่ เรา จะเอาไปส่งที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็ติดต่อทางขนส่งนะครับ ข้ามไปเองนะครับ เราส่งได้ที่ ในส่งได้ถึงในประเทศนะครับ
ส่งทั่วราชอาณาจักร
ในประเทศเราแต่ว่าลูกค้าต้องหาคนส่งข้ามไปเองนะครับ ประเทศลาวครับ ครับ รุ่นไดสตาร์ทครับผม แมกนัม155 พัดนะครับ มีมอกรับรองครับ แล้วก็แถมมูเล่ หน้าสีมาให้ด้วยนะครับ ช่างเรากำลังเติมน้ำมันเครื่องนะครับ
กูบ่ต้องออกกำลังกายเลยเกงก็สิหลุดแล้ว เพราะยังเฮ็ดเวียกหลาย
นะครับ
ดีแต่ละเฮ็ดเวียกหลายบ่ได้ออกกำลังกาย
เฮ็ดเวียกหลายออกกำลังกายเลยบ่ได้ออก เฮ็ดจูแฮ่งไลมาผู้นั้นติดผู้นี้ติด
นะครับ
ผู้
นี่ครับ เติมน้ำมันเครื่องนะครับ เป็นน้ำมันเครื่องของ คูโบต้านะครับ3 ลิตรครับผม เราจะเติมน้ำมันเครื่องรองเครื่องให้นะครับ แต่ว่ากรองอากาศด้านหลังนี้ลูกค้าไปเติมเอาเองนะครับ เพราะว่าเวลาขนส่งนี่เดี๋ยวน้ำมันเครื่องจะหกออกมานะครับ เราก็จะเขียน ป้ายติดไว้ให้นะครับ ว่าให้เติมน้ำมันเครื่องใส่กรองอากาศด้วยครับ